สวัสดีครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวแบงค์ขอถอดตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้แบงค์จะมารีวิวรุ่น Tom Ford Tom Ford ครับผมในเรื่องของการใส่แว่นตา ใครที่กำลังเล็งรุ่น Tom Ford อยู่เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์แฟชั่น luxury brand ครับอ่าหรือว่าตอนนี้ดาราใส่กันค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ใครที่ใส่จะมีไลฟ์สไตล์ยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ครับแบงค์จะไปใส่ให้ดูทุกๆรุ่นนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นผู้ชายหน้ากว้าง หน้าแคบใส่ได้หมดนะครับ เราไปดูกัน โอเคครับผมก่อนอื่นนะครับรุ่นแรกที่แบงค์จะใส่รีวิวนะครับก็คือเป็นรุ่นของพี่หนุ่มกรรชัยที่ใส่ลงโหนกระแสครับอันนี้คือรุ่นนี้ขายดิบขายดีมากๆค่อนข้างไม่พอเลยเอามากี่ตัวก็ไม่พอคือแบงค์เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ถูกลิขสิทธิ์ตรงลิขสิทธิ์มีประกันให้มีและทางร้านเราอ่ะตัดเลนส์ให้ฟรีด้วยครับอ่าอันนี้สำหรับช่วงนี้นะ Tom Ford ครับรุ่นแรกเลยรุ่นนี้เลยครับอันนี้ครับอ่า Tom Ford รุ่นนี้เลยนี่ครับแบงค์ให้ดูอ่าเนี่ยครับนี่ให้ดูเลยครับต้องใส่ให้ดูครับ รุ่นแรก นี่ครับนี่คือรุ่นของพี่หนุ่มกรรชัยครับที่ใส่ลงโหนกระแสนะครับแล้วก็ค่อนข้างคนหน้ากว้างแบบแบงก์ก็ใส่ได้แล้วก็ smooth นะครับข้างๆดีไซน์ค่อนข้างสวยเห็นไหมครับเป็นรุ่นของ Tom Ford โดยเฉพาะตัวนี้จะทำให้รู้สึกว่า basic luxury แล้วก็ตัวนี้ครับดูดีไซน์ของเขาครับเป็นผู้ชายที่มีดีไซน์นิดนึงอ่าโอเคครับต่อไปเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น limited เหมือนกันครับ Tom Ford ทำตัวเขาเรียกว่ากรอบด้านหรือกรอบเนื้อ matte นะครับไม่กี่ตัวซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ขายดีครับนี่แล้วก็อันนี้ใส่ครับค่อนข้างสบายตาไม่บีบขมับไม่กดจมูกครับค่อนข้างเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆนี่กว้างขึ้นครับแล้วก็เนื้อเป็น matte เนื้อไม่เงานะครับเนื้อ matte ค่อนข้างสวยเลยรุ่นที่สามครับอันนี้ก็จะเป็นดาราใส่เยอะมากๆสำหรับคนที่อยากได้หน้ากว้างๆหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะได้อีกลุคนึงคือกรอบค่อนข้างขยายสูงขึ้นครับแล้วก็ข้างๆสบายสำหรับคนที่หน้ากว้างหน้าเล็กใส่ได้ทั้งหมดครับแล้วก็ค่อนข้างกระชับจะทำให้สำหรับคนที่ ลุคที่ค่อนข้างสบายๆหน่อยแล้วก็ดูเป็น luxury แล้วก็แฟชั่นแบรนด์นิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ต่อไปครับจากมาเซอร์พี่เวครับพี่เวไทเทเนียมใส่รุ่นนี้ครับคือใส่รุ่นที่กว้างขึ้นแล้วก็ตรงกลางเป็นสีทองครับข้างๆเป็นลาย Tom Ford นี่เนี่ยครับนี่คือ Tom Ford รุ่นที่สี่ที่ทางร้านขายดีมากๆหนึ่งถึงสี่นี้ทางร้านขายดีตลอดนะครับแล้วก็ไม่พอในการเข้ามาหน้าร้านด้วยเพราะว่าขายออนไลน์ก็หมดเลยครับใครที่เข้ามาหน้าร้านนะครับต้องถามก่อนว่า Tom Ford รุ่นนี้มีในร้านไหมก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ Tom Ford ขายดีมากๆเห็นไหมครับตัวนี้กว้างขึ้นแล้วก็ตรงกลางมีสีทองอีกสไตล์หนึ่งอ่าอันนี้ตัวที่สี่นะครับต่อไปครับตัวที่ห้าครับตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวหยดน้ำหยดน้ำแบบนี้ครับอ่าใครที่ไม่อยากได้เหลี่ยมก็หยดน้ำ Tom Ford ข้างๆก็จะสวยเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับนี่จะเป็นหยดน้ำดูสบายๆดูอยู่บ้านได้ luxury ได้ด้วย แล้วก็ดูเป็นกันเองนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้โอเคครับ นี่ตัวที่ห้าเนาะต่อไปครับตัวที่หกครับ จะเป็นคล้ายๆของพี่เวเหมือนกันครับ แต่ไม่มีสีทอง แต่กว้างขึ้นตัวนี้สบายมากเลยครับ ค่อนข้างสบายแล้วก็ใครที่เป็นผู้ชายหน้ากว้าง ผู้ชายหน้าแคบใส่ได้ทั้งหมดครับ แต่ถ้าผู้ชายหน้ากว้างมากๆ Tom Ford ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เพราะว่าเขาดีไซน์สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะนี่ครับข้างๆให้ดูข้างๆเลยครับ อ่าลองต่อไปครับรุ่นต่อไปไม่ได้รุ่นต่อไป แบบต่อไปครับ แบบต่อไปก็คือเป็นหยดน้ำเหมือนกันครับ แต่มีดีไซน์ข้างๆครับ ดีไซน์ข้างๆ คือสีทอง นี่คือ Tom Ford อ่าโอเค แบบนี้นะครับ เป็นหยดน้ำข้างๆเป็นสีทองครับโอเคต่อไปครับเป็นรุ่นที่เอ่อออกมาใหม่แล้วก็ขายดีมากๆ ใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ อันนี้จะเป็น cat eye นิดนึงนะครับนี่สำหรับผู้ชายที่มี character นิดนึง อยากเข้าถึงยากนิดนึงตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับ นี่เป็น cat eye ทั้งสองฝั่งนะครับอ่าต่อไปครับเป็นรุ่นที่เหลี่ยมแต่มีดีไซน์ที่ขาครับ เป็นดีไซน์ที่ขาคือขาทองนี่ขาทอง แล้วก็ใส่นี่ครับจะเป็นแบบนี้เหลี่ยมเหมือนกันนะดีไซน์ที่ขา ดีไซน์ที่ขาเป็นสีทองค่อนข้างสบายครับ แล้วก็ค่อนข้างเล็กลงมาหน่อยไม่ได้กว้างมากนะครับโอเครุ่นสุดท้ายครับที่ขายดีที่แบงค์คัดเลือกมานะครับ จริงๆแล้วมีอีกหลายรุ่นนะ แต่รุ่นที่ขายดีจริงๆแล้ว เก้าถึงสิบ รุ่นนี้ขายดีตลอดกาลแล้วก็อันนี้ครับ นี่นี่ของ Tom Ford เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเป็นเลนส์บางสำหรับค่อนข้างเบา ไม่บีบขมับไม่บีบจมูกนะครับสำหรับผู้ชายนะครับ ใครที่อยากได้เลนส์บาง อยากให้เป็นตัวคั่นและเป็นทอมแบรนด์ Tom Ford นะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะสำหรับแบงค์แบงค์ชอบนะ ถ้าแบงค์ชอบแบงค์จะชอบตัวนี้ครับ เป็นตัวของพี่หนุ่มกรรชัยค่อนข้างสบาย แล้วก็มองได้หลายระยะ มองได้ไกลกลางใกล้ แล้วก็ไม่บีบขมับไม่กดจมูกนะครับ อันนี้คือแบรนด์ Tom Ford นะครับ ใครที่สนใจหรือเอออยากสอบถามจะใส่แล้วรู้สึกยังไง สามารถทักเข้ามาหาแอดมินได้นะครับ ให้แอดมินส่งรูปเพิ่มเติมได้ แล้วก็ส่งรูปรุ่นเพิ่มเติมได้ ซึ่งจริงๆแล้ว Tom Ford มีหลายตัวมากเลยครับ แต่แบงค์คัดมานะครับ คัดมาประมาณ สิบ รุ่นที่เป็นความต้องการของตลาด แล้วก็ใส่แล้วเหมาะสำหรับหน้าผู้ชาย แล้วก็ character ของ Tom Ford จะค่อนข้างดี smart luxury นิดนึงครับ นี่คือ สิบ รุ่นทั้งหมดครับสำหรับแบรนด์ Tom Ford ซึ่งจะเป็นสไตล์แฟชั่น luxury แล้วก็เป็นผู้ชายที่basic มี detail แล้วก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะดู smart ดูเท่ดูหล่อ เราลองนึกถึงแบรนด์ character ของเขาคือพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองครับ พี่หนุ่มกรรชัยใส่ตัวตัว Tom Ford อยู่นะครับ อยากสอบถามอะไรหรือทักแอดมินเข้ามาได้นะครับ ค่อนข้างจะดูแลเป็นพิเศษสำหรับรูปหน้าผู้ชายครับ เพราะแบงค์เชื่อว่ารูปหน้าผู้ชายอ่ะไม่ได้ใส่ตัวไหนก็ได้ ไม่ใส่สีไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นใส่ที่ขนาดพอดี กว้างพอดี ไม่บีบขมับไม่กดจมูก แบงค์ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นจุดเด่นของทางร้านเราครับผม เราสามารถ fitting เลนส์ได้วัดขนาดรูปหน้าได้นะครับ ใครที่สนใจสำหรับลูกค้าเก่าที่ซื้อไปแล้ว สามารถเข้ามารีวิวได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Tom Ford ค่อนข้างขายดีมากๆเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ